เซียนหยุนซวน ลาลาลา ลาลาลา ถูๆจับๆมองดูไปรอบๆ ห้องนี้ตกแต่งได้งดงามจริงๆ มีกลิ่นอายโบราณ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่คือ ข้าเองหรือ ผอมเพรียว งดงาม เหมือนกับนางฟ้าที่มาจากที่ไหนสักที่ ขี้เหร่จะตายแล้ว นางหมูตอน ถ้าฉันอ้วนทุเรศแบบนี้ ฉันไม่กล้ามาเรียนหรอก กำมือแน่น สามารถมีใบหน้านี้ในช่วงชีวิตหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วจริงๆ จะทำภารกิจก็คงไม่เสียหายอะไร องค์หญิงท่านตื่นได้เสียที เมื่อวานที่องครักษ์มาส่งท่านทำข้าตกใจหมด นางรับใช้หยวนหยวน เอ๊ะ นี่ก็คงจะเป็นนางรับใช้ของฉันสินะ ก็ดูน่ารักดี ก็นั่นน่ะสิ ข้าเองก็ตกใจเช่นกัน ว่าแต่หยวนหยวนทั้งเนื้อทั้งตัวของข้ามีแต่เหงื่อเต็มไปหมด ข้ารู้สึกไม่สบายตัวเลยจริงๆ เจ้าสามารถพาข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะได้หรือไม่ ได้สิเจ้าคะ สงสัย หายไปแล้ว ครั้งก่อนก็เป็นเช่นนี้ ฝีมือวรยุทธ์ของมือสังหารหญิงผู้นั้น และคนสวมชุดดำชัดเจนเช่นนี้ พวกเขาใช้วิธีใดกันนะ อยู่ๆก็มีตัวอะไรไม่รู้พุ่งผ่านมา ฮะ แย่แล้วสิ ฮ่า ไม่คิดเลยว่าที่นี่จะมีน้ำพุร้อนด้วย แล้วยังมีกลีบดอกไม้เล็กๆพวกนี้อีก รู้สึกสบายจัง ใครอีกเนี่ย งงงวย ฮะ ไปตายซะ โผล่ขึ้นมาจากน้ำ ฮะ คือ อ้า ไอคนทุเรศ ไอคนโรคจิต ข้าหาเรื่องท่านแล้วหรือ ทำให้ท่านโกรธเคืองแล้วหรือ ทำไมท่านถึงมาทำกับข้าเช่นนี้หลายต่อหลายครั้ง ปิดไว้ ข้าไม่ได้ตั้งใจเข้ามา ไม่รู้ว่าองค์หญิงอาบน้ำอยู่ที่นี่ ขออภัยที่ล่วงเกิน เจ้าใส่เสื้อผ้านี้ก่อนเถอะ ยื่น ไม่มีวิธีอื่นแล้ว เสื้อผ้าอยู่กับหยวนหยวน ยื่นมือไปหยิบ องค์หญิง ท่านเป็นอะไรหรือไม่?